สวัสดีครับ มาวันนี้รุ่งครับขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ มาชมที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้ พิกัดอยู่ที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก แปลงที่ท่านเห็นด้านหลังนี้นะครับนี่ปักธงไว้เรียบร้อยนะครับนู่นวิวเขาชัดเจนวิวเขาสวยมากนะครับ180 องศาเลยนะครับ พิกัดตรงนี้เนี่ยเดินทางสะดวกมากนะครับ จากกรุงเทพมาแปลงนี้เนี่ยก็ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง หรือว่าสัก 70 กิโลนิดๆนะครับ70 กิโลนิดๆวิวเขาสวยอย่างนี้เลยนะครับ ใกล้แยกจปรเพียง100กว่าเมตรนะครับเพียง100กว่าเมตรนะครับ นี่แปลงที่ท่านเห็นด้านหลังนี้กำลังทำนาอยู่นะครับใกล้จะเกี่ยวข้าวแล้วล่ะนะครับนี่แปลงนี้มีเนื้อที่ 5 ไร่นะครับ 5 ไร่ หน้ากว้างสวยๆงามๆนะครับ 5 ไร่จากธงเนี้ยที่ท่านเห็นเนี่ยไปถึงนู่นนะครับ นะถึงนู่นเลยนะครับ แล้วก็ธงที่3นะ ธงแรกนี่ไม่ใช่ธงที่2ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ไปถึงธงชมพูด้านหลังนะครับ แล้วก็ใกล้ๆนี่ที่ท่านเห็นเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะหมู่บ้านจัดสรรครับ ถนนสาธารณะ บดอัดอย่างดีแล้ว หินเดี๋ยวรุ่งครับจะเอาหินคลุกมาลงให้สวยงามเลยนะครับ สวยงามเลย ไฟฟ้าประปาพร้อมด้วยนะครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมด้วยนี่แปลงนี้เลย นะครับ แปลงนี้สวยงามมาก ท่านเห็นด้านนี้ เดี๋ยวรุ่งครับขออนุญาตกลับกล้องให้ทุกท่าน ดูที่ดินดีกว่าถนนกว้างนะครับ ถนนสาธารณะแล้วนะครับยกเป็นสาธารณะกว้าง 6 เมตรนะครับตรงนู้นนะครับธงเนี้ยที่ท่านเห็นด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับธงนี้มาถึงธงนี้ไม่ใช่นะ ตรงนี้ครึ่งแปลงถึงธงนี้นะครับหน้ากว้างเนี่ย เกือบ 80 เมตรนะครับ70 กว่าเกือบ 80 แล้วก็ลึกจากธงเนี้ยครับไปถึงธงชมพูด้านหลังนะฮะ ก็100 กว่าเมตร 110 เมตร โดยประมาณนะครับ วิวเขาสวยนะครับ นี่มีเพื่อนบ้านนะ แน่นอนไม่เปลี่ยวครับ นี่เพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลย นะครับ แล้วก็นี่หมู่บ้านจัดสรรกำลังขึ้นนะครับใกล้แล้วแล้วก็เส้นนู้นนะครับที่ท่านเห็น เสาไฟนะสายไฟเนี่ยก็คือเส้น นั่นแยกจปรอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ถนนหลักไปทางไปจปรไปโรงเรียนนายร้อยจปรเลยนะครับใกล้มากนะครับใกล้แยกจปรเข้าตัวเมืองก็แค่ 6 กิโลนะครับเท่านั้นเองนะครับหน้ากว้างสวยด้วยเกือบ 80 เมตรคูณ 110 กว่าเมตรนะครับโดยประมาณนะครับพื้นที่ ต่ำกว่าถนน ประมาณสัก 70 เซนนะครับ นี่ เป็นที่นานะครับ อุดมสมบูรณ์แถวนี้นะครับ พรหมณีเมืองนครนายก 5 ไร่นะครับ ยกโฉนดนี้แปลงนี้ 5 ไร่พร้อมโอนนะครับโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ ราคาจับต้องได้แน่นอน 890,000 บาทต่อไร่นะครับ 890,000 บาทต่อไร่วิวเขาสวยงามเหมาะทำหลายอย่างครับรีสอร์ทเอ่ยนะครับจุดเช็คอินนะครับซื้อเก็บเก็งกำไรก็แน่นอนครับแปลงนี้ราคานี้จับต้องได้หายากแล้วนะครับสำหรับแปลงใกล้ๆแยกจปร.อำเภอเมืองด้วยนะครับนี่ไปเที่ยวน้ำตกก็ครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับเที่ยวน้ำตกสาลิกาน้ำตกวังตะไคร้ประมาณนี้นะครับนี่ สวยงามเหมาะมากครับท่านที่กำลังหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนแปลงนี้ราคาถูกกว่าข้างเคียงนะครับ5ไร่โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลย ทักมาครับ